นะครับ กรรมการทำการตรวจครับ ตรวจตาเบ็ดก่อนนะครับ โอเคครับเกี่ยวปากครับผ่านครับถูกต้องตามกติกานะครับ ต่อไปทำการตรวจและทำการชั่งนะครับ ตอนนี้ครับตัวนี้ติดทั้งรางวัลนาทีทองด้วยนะครับให้กลับบ้านไปเลยครับ เดี๋ยวโทรหาภรรยาคนที่8เลยนะครับบอกว่าทิ่มเครื่องแกงเลยไว้เลยน้อง ทำการชั่งแล้วนะครับดูนะครับ ไล่ลำดับแชมป์ได้หรือเปล่า
1689
1680ครับเข้าแก๊ปนะครับเข้าแก๊ป1680ครับ โอ้เขาติดบอร์ดนะครับ ติดบอร์ดนะครับหมายเลขคันที่อะไรครับหมายเลขคัน หมายเลขที่8นะครับ1680นะครับ เข้าบอร์ดนะครับเข้าบอร์ดครับผม ขึ้นเลยครับขึ้นอันดับบอร์ดนะครับ